สวัสดีครับ ฮัลโหล วันนี้เพจตะลอนตะลุยครัวฮาลาลทั่วไทยนะครับ เรามาเปิดสั่งเมนูกินที่ร้านเด็กเกาะเนาะอยู่ที่หาดใหญ่ในเนี่ย
หลากหลายมากนะครับ มีทั้งปลาเผา มีตำปูม้าไก่ย่าง ลาบไก่ น้ำตกนะครับ อันนี้จะเป็นเซตของชุดเขาเรียกเมี่ยงปลาเผาเนาะที่นี่ราคาถูกมาก 160 บาทเนาะแล้ววันนี้
ครั้งแรกก็คือเรามาใช้สิทธิ์คนละครึ่งของรัฐบาลเนาะดูสั่งเต็มโต๊ะเลยคนละครึ่งของ
อร่อยมาก
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All mine. Yeah, maybe I'm selfish. You're mine.
ลูกเพจทุกท่านครับ ถ้ามาหาดใหญ่หาครัวฮาลาลไม่ได้นะครับ ที่นี่แนะนำเลย เมนูอาหารของเขาอร่อย แล้วก็ราคามาตรฐานครับ ไม่กระเป๋าฉีกแน่นอนนะครับร้านชื่อว่าร้านเด็กเกาะหาดใหญ่ในนะครับ อยู่หลังปั๊มปตทเลยจะเข้ามาในซอยประมาณ 300 เมตร ก็จะเจอร้านค้าเลยครับ อร่อยมากครับ แนะนำครับ
Too much on your mind. Let me ease that stress. I wish you all were mine. It's so selfish. Maybe I'm.